สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดโค้งสุดท้ายสามตัวตรงก่อนออกสามสูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วสามตัวตรงๆไม่ต้องกลับกันเลยนะคะกับงวดที่ผ่านมาค่ะสูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหมื่นและบวกสองคงที่ค่ะสูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกหนึ่งบนสองครั้งและบวกเก้าคงที่ค่ะสูตรที่สามจะเป็นหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหลักหมื่นและบวกห้าคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรใดที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยอย่างสูตรนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะว่างวดที่แล้วโดนกันไปเต็มๆเลยค่ะก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น เจ็ด บวกหก บวกเก้าและบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบสี่ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกหก บวกหกและบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบแปดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดนะคะสูตรที่สามค่ะจะได้เป็นเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าและบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสี่สิบเอ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งนะคะและเลขเด็ดสามตัวตรงที่เราคำนวณได้ในงวดที่ผ่านมานั่นคือสี่แปดหนึ่งค่ะก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้ที่เข้าเต็มๆกับเลขเด็ดสามตัวบนในงวดที่ผ่านมาสี่แปดหนึ่งค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสามตัวตรงรู้ก่อนออกโค้งสุดท้ายในงวดที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น สาม บวกสี่ บวกศูนย์และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เท่ากับเก้านะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง และบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์นะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นแปดบวกแปดบวกแปดบวกศูนย์และบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นยี่สิบเก้าค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะและเลขเด็ดสามตัวตรงโค้งสุดท้ายในงวดที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางที่เราคำนวณได้นั่นคือเก้าศูนย์เก้าค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะก็จะได้เป็นเก้าเก้าศูนย์และศูนย์เก้าเก้าค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรือจะสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเล่งเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนได้ตามเหมือนกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย